สวัสดีครับ FC สูตรหวยปลาทองท่านครับ ฮานอยปกตินะครับไปกันต่อนะครับสำหรับแนวทางวันที่ 21 นะครับวันจันทร์เมษายนเนาะ21 เมษายน นะครับเมื่อวานเสียดายเนาะ3ตัวหลุดแต้มเดียวนะครับ FC น่าเสียดายเนาะให้ไปที่ 259 มันออก 692 นะครับก็ หมุน 6 กลับ คาดไปแต้มเดียวน่าเสียดายนะครับก็ไปกันต่อนะสำหรับแนวทาง สูตร ปักหลัก 10 หน่วยนะครับ เด่นหลัก 10 วันนี้เด่นไปที่ 6 กับ 4 นะครับเด่นไปที่ 6 กับ 4 ถ้า 6 มาลุ้นไปที่ 69 นะครับ 65 67 60 61 แล้วก็ 62 นะครับ ถ้า 4 มาหลัก 10 ก็ไปที่ 49 45 47 40 41 แล้วก็ 42 นะครับ เด่นร้อยนะครับ วันนี้น่าจะเด่นไปที่ชุดนี้ครับ 169 นะครับ 169 669 แล้วก็ 269 นะครับ เด่นสุดวันนี้น่าจะเป็น 69 นะครับ FC 69 เนาะ เด่นไปเม็ดนี้นะครับ ก็ขอให้มาตัวชุดคัดเด่นให้ FC นะครับ ได้ลุ้นกันนะครับ ก็ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับก็ทำเต็มที่แล้วนะครับ โอเคสำหรับสูตรปักหลัก10เจาะรอบนอยปกตินะครับวันที่ 21 เมษายนนะครับ FC โอเค ก็เดี๋ยวไปลาวพัฒนาในคลิปนี้ด้วยเลยนะครับ สำหรับลาวพัฒนาชุดงบน้อยนะครับ ชุดงบน้อย นะครับของวันจันทร์นะครับก็ ฟันเม็ดเดียววิ่งรูดไปที่ 9 นะครับ FC วิ่งรูดไปที่ 9 นะครับ ตัวเจาะตัวที่ติด 9 นะครับก็มี 90 95 59 แล้วก็เบิ้ล 99 นะครับ แล้วก็เด่น 10 บนงวดนี้นะครับเด่นไปที่ 5 กับ 0 นะครับ ก็ขอให้มาในชุด งบน้อยเรานะครับตัวที่หลัก 10 เป็น 5 ก็จะมี 50 59 55 นะครับ 50 59 55 เด่น 10 บนที่มี 0 ก็จะมี 05 นะครับแล้วก็ 09 เนาะ ถ้าชุดนี้ขึ้นบนก็น่าจะเป็น 09 นะครับกับ 05 นะครับ แล้วก็หลัก 10 ที่เป็น 5 ก็มี 59 นะครับ 50 55 นะครับถ้าขึ้นบนนะครับ โอเคก็เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ FC สำหรับลาวพัฒนา นะครับวันนี้ฟันวิ่งรูดไปที่ 9 นะครับ แล้วก็ ฮานอยนะครับ ปกตินะครับ ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม โอเค สวัสดีครับ